โอเคนะครับ ต่อไปเป็นในส่วนของผ้านุ่งแบบจีบหน้านางนะครับ ในการนุ่งแบบจีบหน้านางเช่นเดียวกันเลยนะครับ เวลาวาดเนี่ยนะครับคำนึงถึงส่วนที่อยู่บริเวณเหนือของเข็มขัดด้วยนะครับ มันต้องมีผ้าสำหรับเกาะไว้นิดนึงเวลานุ่งนะครับ มันจะได้ยึดเกาะกับตัวนะครับอ่ะเพราะฉะนั้นแล้วอันดับแรกเลยก็คือวาดในส่วนของเข็มขัดก่อนได้เลยนะครับขีดไปได้เลยนะครับ แล้วหัวเข็มขัดเราจะเอาแบบไหนยังไงก็แล้วแต่เราเลยนะครับ สมมติอันนี้เป็นแบบกลมนะครับปึ๊บ แล้วก็ใส่ไปในเบื้องต้น นะครับ โอเคนะครับ ทีนี้นะครับ ด้านบนเนี่ยนะครับเราจะวาดในส่วนของตัวจีบหน้านางใช่ไหมเราก็ต้องพยายามวัดบริเวณกึ่งกลางนะครับ จีบหน้านางจะต้องอยู่ตรงกึ่งกลางใช่ไหมครับ แล้วเราก็วาดด้านบนก่อนนะ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ด้านนี้ก็ขีดบริเวณเนื้อผ้าที่อยู่เหนือเข็มขัดไปนะครับ อีกฝั่งหนึ่งนะครับ มันจะมีชายพกใช่ไหมครับ เราก็วาดชายพกไปได้เลยนะครับ พกปึ๊บก็ลักษณะขนานกันขนาดเท่ากับตัวนี้เลยนะครับ แล้วก็สัญลักษณ์ที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือลักษณะของการทำเป็นจีบซ้อนๆกันอยู่นะครับ ปึ๊บ แบบนี้นะก็เป็นลักษณะของตัวผ้าจีบที่มันซ้อนกันอยู่นะครับเป็นสัญลักษณ์ของจีบ อ่ะต่อมานะครับ ในส่วนของบริเวณหน้านางตัวนี้นะครับ เราก็ขีดตรงลงมาได้เลยนะครับ โดยอิงจากบริเวณด้านบนที่เราทำเอาไว้ในตอนแรกนะครับ ปึ๊บขีดลงมาได้เลยพยายามวัดให้มันขนานกันนะครับ ปึ๊บตัวนี้นะ อ่ะ ทีนี้นะครับเพื่อให้เห็นชัดขึ้นเดี๋ยวก็เถอะออกไปทำข้างนอกดีกว่านะครับปึ๊บสมมุตินะครับเพื่อความรวดเร็ว ปึ๊บสมมติคร่าวๆอันนี้เป็นเข็มขัด อืมอ่ะหน้านางตัวนี้นะครับ มันจะมีข้อสังเกตของการทำหน้านาง สัญลักษณ์ของความเป็นหน้านางเนี่ยนะครับ มันจะอยู่ที่บริเวณชายเช่นเดียวกันนะครับ ก็คือบริเวณตัวนี้นี่เองนะครับ เพื่อจะให้เป็นสัญลักษณ์บ่งบอกว่ามันเป็นลักษณะของจีบซ้อนๆกันหลายๆอันนะครับนั้นแล้วสมมติอันนี้เป็นชายด้านล่างสุดนะครับในการทำแบบนี้ก็ทำเป็นลักษณะของขั้นบันไดขึ้นไปก่อนนะครับ แล้วก็ห่างกันไม่ต้องเยอะนะสัก สามสี่ อันแล้วแต่เราแล้วก็ขีด นะครับ จากจุด ริมสุดนะครับ ไปไว้บริเวณตรงกลางของตัว หน้านางตัวนี้ปึ๊บตรงนี้นะ แล้วเราก็เนี่ยใช้จุดนี้แหละ กับจุดล่างสุดของแต่ละขั้นนะครับ ขีดเข้ามา บีบเข้ามาเห็นไหมมันก็จะลักษณะเป็นแบบขั้นๆแบบนี้แล้วก็เป็นลักษณะของสัญลักษณ์ของความเป็นการนุ่งแบบ จีบหน้านางแล้วนะครับในส่วนของบริเวณด้านข้างก็เหมือนเดิมเลยนะครับเป็นการใส่รอยยับนิดหน่อยบริเวณสะโพกนิดนึงนะครับแล้วก็มาสุดถึงส่วนบริเวณที่ กว้างที่สุดของสะโพกเราก็หยุดนะครับแล้วเราก็ขีดเส้นตรงลงมาได้เลยนะครับ ปึ๊บอย่างนี้ นะครับอืมใส่รอยยับรอยย่นนิดนึงนะครับ นิดหน่อยนะพอให้พอเป็นสัญลักษณ์แล้วก็จะมีลักษณะของการรั้งอยู่ตรงนี้นะครับอ่าก็จะเป็นลักษณะของการนุ่งแบบจีบหน้านางนะครับสำคัญที่สุดเลยคือตรงนี้เนาะ โอเคครับ